ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน รู้จักคำว่าขอโทษไหมโยม ถามก่อนนะ หลายคนก็ต้องตอบว่ารู้จักอยู่แล้ว เราพูดเป็นไหม นี่ บางคนบอกผมพูดเป็นครับ แล้วพูดออกมาจากใจได้ไหม บางคนก็บอกว่าอืม เริ่มยากแล้ว กับสถานการณ์บางอย่างเริ่มยากแล้ว เริ่ม ไม่ได้เดี๋ยวเรียกว่าเราเสียฟอร์มหรือว่าเราเสีย เสียท่าทีนะเสียบุคลิกถ้าพูดออกไปเราจะเป็นคนอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วคำว่าขอโทษเนี่ย มันพูดออกไปได้นะ ด้วยกระแสที่มีความเมตตา หรือกระแสที่มีความรู้สึกผิดก็ได้ นะ บางคนคำว่าขอโทษเนี่ยพูดยากยาก พูดออกไปไม่ได้ แล้วบางคนเนี่ยคำว่าขอโทษเนี่ยใช้เก่งใช้บ่อยเหลือเกิน ใช้จนมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ คำขอโทษมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะยังกระทำผิดในเรื่องเดิมๆก็มีเหมือนกันนะ ทำไมไม่ทำให้เห็นคุณค่าของการให้อภัยเมื่อได้รับการให้อภัยแล้ว จงใช้การให้อภัยนั้นให้เป็นคุณค่า อย่าได้กระทำผิดอีกมีสติไว้ระมัดระวังไว้อย่าได้ทำผิดอีก ให้ละอายต่อความชั่วความเกรงกลัวต่อบาปเอาไว้อย่าไปทำมันเลย ความว่าความผิดเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา อย่าไปผิดพลาดระมัดระวังไว้เป็นดีเนาะ แล้วที่สำคัญนะโยมนะบางทีเนี่ยเราไม่ได้ผิด แต่เราก็ขอโทษได้นะโยมนะ ถ้าเป็นคนในครอบครัวถ้าเพื่อมิตรภาพถ้าเพื่อสถานการณ์ที่ดีขึ้น แน่นอนแหละว่ามันต้องเสียสละมหาศาล มันต้องสละกำลังใจมหาศาล แต่ถ้าเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นก็พูดออกไปได้ นะพูดออกไปได้ ด้วยกระแสของความเมตตาของความไม่ให้อภัยกระแสนี้มันจะออกมาได้ ใช้กำลังใจได้เนี่ยต้องทำสมาธิโยม ทำสำรองไว้ เราไม่รู้หรอกว่าว่าสถานการณ์เลวร้ายมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สถานการณ์ไม่ดีจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สถานการณ์มาคุในครอบครัวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สะสมเข้าไปในกำลังใจนั้นแล้วพูดออกไป มันจะทำอะไรให้หลายอย่างนั้นดีขึ้นได้เรียกว่าใจเขาใจเรานั่นเองดังนั้นธรรมะวันนี้คำว่าขอโทษนะ พูดให้ได้ แล้วก็ทำให้มันศักดิ์สิทธิ์ด้วย แล้วก็อย่าไปผิดในเรื่องเดิมๆด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปผิดเรื่องใหม่ๆด้วยนะก็ต้องระมัดระวังไว้ คำขอโทษถ้ารู้จักใช้แล้วมันจะทำให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นได้ดังนั้นเสริมกระแสความเมตตากันด้วยการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร